สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าเมื่อวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ซูเคฟลี อามัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซีย กล่าวว่ามาเลเซียได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับสถานการณ์การระบาดของโรคฝีดาษลิง หรือ Mpox ซึ่งรวมถึงการใช้งานกล้องตรวจจับความร้อนที่จุดเข้าออกระหว่างประเทศเช่นท่าอากาศยาน ระหว่างการแถลงข่าวที่ท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ ซูเคฟลีกล่าวว่ามีการใช้งานกล้องตรวจจับความร้อนแบบติดตั้งอยู่กับที่และแบบเคลื่อนที่เพื่อคัดกรองผู้โดยสารแล้ว มีอุปกรณ์4เครื่องติดตั้งอยู่ที่อาคารผู้โดยสารหมายเลข1ซูเคฟลีเสริมว่าจนถึงขณะนี้ผู้ป่วยต้องสงสัยทั้ง 34 รายได้รับการยืนยันว่ามีผลตรวจเชื้อไวรัสเป็นลบ รวมถึงชาวมาเลเซีย 33 รายและชาวไทย 1 ราย มีผู้ผ่านกระบวนการคัดกรองรวม 3.2 ล้านคนแล้วตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม อันหนึ่งมาเลเซียรายงานพบผู้ป่วยโรค Mpox รวม 9 รายเมื่อปีที่แล้ว และไม่มีรายงานพบผู้ป่วยใหม่ในปีนี้ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ประกาศให้โรค Mpox เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องด้วยการระบาดอย่างรวดเร็วในบางประเทศของแอฟริกา